เป็นตัวอื่นมามันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นหกมา ตัวนี้เล่นได้สองขยักเดี๋ยวเราป้ายได้สามลูกนี่ชักเจ้ามือชักบอกเลยเหมาะสำหรับคนที่จะไปเป็นคนแทงขวดหนึ่งเนี่ยทำได้เป็นร้อยชุดสองร้อยชุดสามร้อยชุดทำได้เดี๋ยวช่างบอยมาทำให้ดูเองแล้วกันว่ามีคราบหรือไม่มีคราบแต่ช่างบอยเองมองไม่เห็นแล้วกันนะครับ
บอยจะไปแทงไฮโลเนี่ยมีน้ำยาสำหรับคนแทงไหมราคาแบบไม่แพงมากอะ
นี่เลยน้ำยานี่ไงที่ช่างบอยลงไปน้ำยาจับเต๋าเสียงที่เดียวในไทยอ่ะตัวนี้เป็นน้ำยาจับเต๋าเสียงเล่นได้ two in one เลยนะราคาเบาด้วยเหมาะสำหรับคนที่จะไปเป็นคนแทงขวดหนึ่งเนี่ยทำได้เป็นร้อยชุดสองร้อยชุดสามร้อยชุดทำได้เดี๋ยวช่างบอยมาทำให้ดูตัวนี้เล่นได้สองขยักเล่นได้สองแบบเลยเราเล่นเป็นเทฝืดก็ได้
อ่า
อย่างที่สองเล่นเป็นเต๋าเสียงเต๋าเสียงทึบ
เคยเล่นเต๋าเสียงป่าทึบจะรู้กันดีดีอยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวช่างบอยจะมาอธิบายให้ดูว่ามันเล่นยังไงอันดับแรกก่อนเลยทำกับเต๋าชุดนี้น้ำยาบอกเลยว่าขวดเดียวเนี่ยทำได้เป็นร้อยชุดนี่เดี๋ยวช่างบอยจะทำกับเบอร์หกนะอันนี้คือเต๋าวัดดวงนี่เวลาเทมาเห็นไหมถ้าเกิดหกมามันจะวิ่งปุ๊บเห็นไหมเราทำเป็นเบอร์หกนะเอาฟังเสียงฝืดก่อนแล้วข้อดีทีเด็ดของมันเลยที่น้ำยาตัวนี้มันขายดีที่คนเอาไปใช้เยอะเพราะมันไม่มีคราบนี่แหละได้น้ำยาไปเขย่าแบบนี้ก่อนพอไหลออกมาปุ๊บเราป้ายป้ายนิดเดียว
แต่เล่นไฮโลมาไม่เคยเจอน้ำยาฝืดลื่นป้ายไม่มีคราบนะเนี่ย
อ่า ป้ายนิดเดียวพอเห็นไหมเห็นคราบมันไหม
อ่าเอาลองตัดสินกันเองแล้วกันนะครับ
อ่าลองตัดสินเองแล้วกันว่ามีคราบหรือไม่มีคราบแต่ช่างบอยเองมองไม่เห็นแล้วกันนะครับเนี่ยพอมันไปปนกัน
อ่า
อันนี้จับไปลูกหนึ่งใช่ไหมทีนี้จะมาดูว่าลูกไหนเนี่ยที่เราป้ายไปเราดูไม่ออก
อ่า
ไม่รู้ลูกไหน นะครับจะไปดูยังไงอ่ะแบบเนี้ย
อันนี้คือป้ายลูกหนึ่งนะวัดดวงสอง
อ่าทีนี้ วิธีการดูจะดูยังไงว่าลูกไหนที่เราป้ายไว้แล้วต้องเทดูอย่างเดียว เพราะเราไปมองไม่ได้ อ่าแสดงว่าเราป้ายไปลูกนี้เห็นไหมมันเบรกแบบนี้เลยเห็นไหม
อ่า
ทีนี้เวลาเราเล่นจริงเนี่ยแบบนี้เราจะฟังยังไงเดี๋ยวช่างบอยจะมีคลิปสอนว่าวิธีการฟังเวลาจับเต๋าฟังยังไงนะครับว่าเวลาฟังเทฝืดนะหลักการของมันเลยคือเนี่ยสมมติมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับเราเทมาปึ้ง
อ่า
ไอ้สองเม็ดมันลงมาก่อนได้ยินเสียงไหม
อ่า
อ่าเม็ดสุดท้ายมันลงมาทีหลังเห็นไหมครับเราเลยแยกออกได้เพราะเราจับเต๋าหน้าเหี่ยวไปถูกต้องไหม
คือมันจะเป็นสองขยัก
อ่ามันจะเป็นสองขยักเราจับเต๋าหน้าเหี่ยวไปหน้าเหี่ยวไปเจอกับจานมันก็จะฝืดนะครับเห็นไหม หน้าเหี่ยวไปเจอกับจานมันก็จะฝืดทีนี้เราจะมาทำเป็นเต๋าเสียงทึบให้ดูเต๋าเสียงทึบก็หลักการเหมือนกันเลยจับมาเขย่าแต่ทีนี้การที่ทำเต๋าเสียงทึบเนี่ยเราต้องใส่น้ำยาเข้าไปเยอะนิดนึง อ่ามาดูกันนะครับแบบนี้ถามว่ามันแห้งเร็วไหมก็นับไปแล้วกันถ้าเกิดเล่นฝืดก็ประมาณสองวิถ้าเกิดเล่นทึบก็ประมาณสิบวิสิบวินี่คือพร้อมเล่นได้เลยเพราะเราป้ายหน้าเหี่ยวไปเราต้องรอดักฟังเสียงเบอร์หกอย่างเดียวดูนะครับ น่ะเห็นไหมมันจะหยุดนะมันจะหยุดเร็วถ้าเกิดเป็นตัวอื่นมามันจะเป็นแบบนี้
เห็นไหม
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นหกมา
เห็นไหมเสียงมันจะ drop drop ลงนิดนึง
เราก็แยกเสียงได้แล้วถ้าเกิดเราป้ายได้สามลูกนี่ชักเจ้ามือชักบอกเลยเอาไปขวดเดียวทำได้เป็นร้อยชุดแน่นอนเหมาะสมสำหรับคนที่เป็นสายแทงนะครับตัวนี้ถ้าเกิดจับเต๋าได้เรียบร้อยไม่เหลือช่างบอยพระรามสองนะการพนันนะครับมีที่ปรึกษาดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ